ขั้นคออีกหลายๆ ก็มีแล้วเด้อ มือหยังอีกว่ะ อันนี้ของอีนางแตงโมลูกโตเบอร์เออ ผ่านมาทั้งของอีนางแตงโม ขอทำบุญนำเด้อแตงโมเด้อ พระสงฆ์สั่งบุญนำ จะมาสะออน
ขอเลข
เอา ได้ 19 นาฬิกาไปเลย 19 นาฬิกาเรื่องบ่คือ
ครับปู่
19 นาฬิกา จากนั้นคือ 15 ว่ะ
ครับ
19 นาฬิกา 15 นาที เป็นเวลาอันสมควรแล้ว เกี่ยวกับเวลาเนาะ เฮ็ดหยังก็แข่งขันกับเวลา พอเร็วๆ พอมาถึงว่าท่าน พอดี 10 นาฬิกา 30 นาที วันเต็มแล้วถือว่าท่าน มาหัวใจ 19 นาฬิกา 15 นาที
19 นาฬิกา 15 นาที
มันทันอยู่แล้ว 19 นาฬิกา 15 นาที โอ้ เว้าไปเนาะ พอรวดเร็วทันใจนะ จะบอกให้นะ จะบอกให้นะ ว่ามันขี้ร้ายเด้อ มือใจอือร่างกองกอยแบบขี้ร้าย
แม่นจ้ะปู่
เนาะ
บ่ทัน
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ทัน นอนข้าอ้วนหลาย
<laughs>
หามาว่าบ่ทุนมาค่ะ โอ้ย บ่เชื่อดอก ไปชั่งน้ำหนักเบิ่งเด้อ บ่เชื่อ เอาแต่ชั่งมา
ครับปู่
รู้จักบ่ชั่งแล้วจักกิโล
จักโลครับปู่
970 กิโล
970
ว่าแต่ของจอยนี่แหละ ไปช่องเบิ่งแล้วเด้อ ไปช่องเบิ่งแล้วเด้อ แต่ชั่ง 970 นั่นน่ะ 970 จัดด่วน จัดเต็ม จัดด่วน จัดเต็ม เพราะว่ามื้อนั้นกูกินเรียบบ่ค่ะ มันก็น้ำหนักหลายกูว่าได้ 970 แม่นบ่
จ้าปู่
970 970 ว่าถ้าน้ำหนักอีนั่นก็ก่อน พอความมือว่าคือบ้ามือนี่แหละ ก็ชั่งมือนี่แหละ
จ้าปู่
ไปชั่งมาแล้ว แล้วพอรักชั่งเบิ่งแล้วนะ อีนั่นก็ก่อนว่าแต่เจ้าของจอย คือแค่ 970 บ่รู้เรื่อง ตัวไผบ่ตัวมันตัวพอ ลดหุ่นบ่ค่ะ พอลดหุ่นบ่กินข้าวหลายดอกบ่ค่ะ ลงจังว่าหลายขีด โอ้ย ยังมาหาตัวอะไรของ ไปชั่งเบิ่งได้ 970 970
970
เอาก็คืออีนางกองกอย
จ้าปู่
แบ่งครึ่งกัน
จ้าปู่
เจ็ดสิบ
จ้า
คือไหม
โอเคจ้าปู่
คือเนาะ
จ้า
โอเค มือแค่นี้ มือนี่มือฉันวันดีวันที่ 25 ก.ค. 2565 อีนางหล่าไปทำบุญเรียบร้อยแล้วนะลูกเนาะ ไปทำบุญ กลับมาแล้ว อีพ่อว่าฉันยอดเงินก็ได้ 285 มันแม่นอยู่ติ มันบ่แม่น 285 แล้ว มันแม่น 385 ละ
385
385 แล้วยอดเงินแม่นบ่
ให้แตงโมสม
ครับ 385 ครับผม
385 อีนางหล่าว่า 285 บ่แม่นนะ ยอดเงิน 385 ถูกต้อง ถูกต้องยอดเงินนะลูกนะ คือถูกก็ได้ ตรงกันเป๊ะ คิดหน่อยเดียว ถือว่าได้เนาะ อาร่วมบุญร่วมแรงร่วมใจใช้ศรัทธากันทำบุญเนาะลูกเนาะ ไม่เป็นไร การทำบุญไม่บีบบังคับใคร ทำด้วยจิตทำด้วยใจนะลูกนะ อย่าไปคิดอิหยังมากมาย จิตใจเฮาคือไปม่านครอบงำ คือให้เฮามีความสุขนะลูกเด้อ จงเชื่อมั่นตัวเอง พ่อสอนให้เชื่อมั่นตัวเอง อย่าไปเชื่อคนอื่น เขาชับเขาชอเขาเว้าอิหยังก็ตาม ปล่อยไปตามลมตามแรงเด้อลูกเด้อ เฮาก็เป็นทุกข์เฮา เฮามาคิดเฮาเก็บเอามาคิดกะอาฆาตพยาบาทกันเฉยๆ เพราะฉะนั้นจงปล่อยวาง จงปล่อยวางนะลูกนะ
ครับผม
ปล่อยวาง อย่าคิดอิหยังมากมาย ในเมื่อว่าเฮารู้จักตัวเองผิด รู้จักแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่าง ก็พร้อมที่จะอภัย แต่บางสิ่งบางอย่างรู้ว่าผิดก็ยังทำต่อไป คนแบบนั้นไม่น่าให้อภัยนะลูกนะ
จ้า
คิดทำค่ะ คิดแล้วคิดอีก คิดแล้วคิดอีก เตือนแล้วเตือนอีก สติยังไม่กลับคืนมาเนาะ ผู้จังสันต้องถูกลงโทษจักหน้อย
ครับผม
ให้ฮู้จักคิด ให้ฮู้จักพิจารณาตัวเอง บ่แม่นพ่อบ่บอกบ่สอนนะ การกินการทาน การใช้ชีวิต การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ไม่ใช่ว่าให้งมงายขนาดนั้นนะลูกนะ บ่งมงายดอก พ่อกำลังเขียน กำลังดูว่ามันสิทันบ่ 2 ทุ่มนี่ว่าค่ะ บ่งมงายจักเทื่อเลย พ่อมึงจะงมเขียนว่าค่ะ คักแน่เนาะ
เขียนแนวทางให้ FC ปู่
หาเขียนไป เขียนไป เขียนให้มันถืกแล้วล่ะ ยืมเขียน เขาเขียน 90 ลงไปแล้ว
เขียนนะปู่
ว่ามันบ่ฮู้จักเขียน
ครับผม
เขียนตัวมันถืกแล้ว อย่าไปหาเขียนแต่ตัวมันเพี้ยนนะ เปลืองเงินเปลืองคำ
แม่นบ่
เนาะ เขียนก็เขียนให้มันถืก 90 กว่า 90 เออมันทันทุกดอกจะเปล่าตีตุ่มไปก้อนไข่ร้ายผู้ใดก็ได้
ครับ
ถือได้ทุกดอกชักใจชักใจว่าฉันมือเท่าไหร่ถุงนกเหมิดออกมาหงายทองทวน
ใหญ่ไงายท้องเด้อปูเด้อมื้อนี้
ไอ้พ่อคือบ่ทอยเอาพ่อก็ยังบอก60 60อยู่นั่น
เอ้า
เอาอีกแล้วไอ้พ่อ พ่อก็ยังบอก60แล้วก็90อยู่นั่นเออ
จ้าปู่แม่นจ้า
มาเห็นว่าคันบ่หลงเบาก็ถือว่าถือคือเก่าเนาะ ชื่อตับต่อนะ เข้าใจเนาะ
เข้าใจครับปู
เข้าใจอีนางกองกอ
จ้าปู่
90หัวชักลงเป็นหยังเนาะ
จ้า
อืม
ได้แค่นั้นละ จะไปเอาวัวเอาร้านมันเปลืองเงินเปลืองข้ามจะหาเรื่องการพนันนะลูกเด้อ เรื่องการพนันว่าถือมันก็เป็นทุกข์นะ
ครับ
เออเพราะฉะนั้นผ่อนคลายนะลูกเนาะเอาพอผ่อนคลาย ก็ไปหาเอาวัวเอาร้าย2-3 หมื่นกับพ่อเด้อลูกเด้อ
จ้าปู่
เป็นไง
พ่อได้กินเออแน่จักน้อยจังถือละ เออบอกเสียเองก็จะไปเรื่องวังเรื่องร้ายหลาย เขียนเอาเขียนเอาลงเอาลงเอา เอาจักที่สาหามือกับพ่อบอกเสียเอง อีนั่นก็กอยคือกันเด้อ
จ้าปู่
งงง่ายคือหันละ เขียนนั้นเขียนให้มันถือกัน
เขียนตัวใดล่ะจ้าปู่
90กันนะ
หืม
เขียนของเขียนให้มันถือกันมาลงงั้นก็ลงให้มันถือกันมาเออว้า โอ้ยพอกับมันหนังแบบว่าค่ะ มันเป็นจังถือเนาะให้ลูกหลานคลายเครียดสักหน่อยเนาะเอออย่าไปคิด
จ้าปู่
ลงเรียบร้อยแล้วครับ
หลายลูกอย่าไปขี้เหลือขี้วีเท่า เอออยู่ว่าได้อยู่ว่ามีไผอยู่ยงคงประพันธ์แล้วลูกเด้อปล่อยไปตามอารมณ์ชาวบ้านก็ดี เอออย่าไปคิดร้ายเรื่องนี้เรื่องคิดเออเขาว่ามาท่วงเอาดอกมือแรก
จ้าปู่
ผ่อนคลายไปแล้วลูกเด้อ
ครับผม
คือมันมีทางออกทุกอย่างมีทางออก มีทางแก้เพียงแต่เราจะแก้ไหมเราลูกเนาะ
ต้องอยู่
จ้าปู่
อย่าไปคิดอะไรให้มันมากมายอย่าไปทับถมตัวเองให้เกียรติตัวเองเข้าใจไหมลูก
ครับ
เออจะหาอะไรเรื่องยืมเออจะนอนกับมึงนอน มาเป็นจังขันยืมแล้วเนี่ย โอ้ยมาเป็นจังขันมาระยาดบ่ดีเลย อ้าปากว่าขัน ว่าตัวมึงกับเขาปากเลย
เอาดอกไม้ เอาดอกไม้
ก็ว่าจังคือ
ห้า
มันคือว่าจังขันเลย
อ่าอีกเลย
ตา
ห้าเก้า
หาเข้า
โอ้
ศูนย์
ย อ้าปากกว้างคักกา ว่าขันว่า
อืม
เก่าเวิบจังมาหนังพวกเก่าเวิบ
เก้า
อ๋อดื่มว่าดื่ม
ครับผม
มันหามบ่ได้เรื่องพอหามความหาวนี่ว่าค่ะ มันเป็นจังสันบ่เรื่อง
หาเก้า
ครับ
เออ หาวกับหาวเท่านั้นแหละ ว่าได้หาวแล้ว
หาเก้า
เอาว่าจังไรผู้ใดถวายอีหยังกะว่ามา
ค่ะ
ถวายปัจจุปัจจัยรวมทางของผู้ใดหรือ ของผู้ใด
ค่ะ
<laughs> ไม่เคยสนใจเลย
ค่ะปูค่ะ
ร่างก็ก้อยว่ารู้เรื่องรู้ราวแล้ว
ข้าเขียนเลย นาง
บ่สนบ่สนใจเลย
มี
ล่างยังไม่ได้ก็ไม่
นิพร
นั่งนี่นะก็บ่รู้จักกับของเสีย
ต้องสองอะไรบ่
เออ
กำกอย
โอ้
ของแตงโม
เขียน
ร่วมทางร่วมถวายนางพนิพร
ว่า
นามสกุลหลิว
จ้าปู
หลิวพร้อมครอบครัวร่วมถวายร่วมทาง ข้าบ่สนใจพอหลายกงกู้ชูกู้ชู
สนใจอยู่ปู
ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาแต่มาหงาวหงาวนะลูกนะเฮงเฮงแล้วก็รวยรวย
ยิ้มเด้อ สาธุสาธุปู
มาเปิดกระถางความขายบุญพอ
FC กำกอยกับเอกครับปู
เอฟซี
เอาไปอีก
ผ่านทางอีนางกองกอดกับบักเขียเอกบักแม่นบอก
จ้าปู
แม่นค่ะ
มีชุดคือด่ามีคือขมายมีเพลงถือมีนางอุบลมีนางนึกตาด้า หลายผู้หลายคนคือเสียงเรื่องน้ำบ่สามารถคืออ่านออกอากาศได้พอหายอีพอรูด โอเค รูดได้นะลูกนะ ให้ลูกนะมีโชคมีลาภมีโชคมีไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลเข้ามาหงาวหงาวนะลูกเฮงเฮงแล้วก็รวยรวย มือแรกอาหารแรกเก้าชิบเก้าชิบ ได้หรือหรอ แล้วไปคืออีน้ำหมากมาก
FC ยิ้มค่ะ
อันนี้คือผ่านทางช่องยืมแล้วด้วย
ครับผม
ให้มันถือทางแล้วก็ยืมเขียนหนังแล้วกลับหัวกลับหางแล้วก็
จ้า
ถือข้างมาละปู
อันนี้ผ่านมาทางช่องยืมแล้วด้วย
ครับผม
เอามาถวายให้แล้วยืมเด้อสาธาอีพอคือเก่ามันอีพอบอกเลยว่าถือกระตามเพราะว่าการเพราะว่าแต่เก่าก็เคยวิกหนึ่งวิกถึงงอนเรารู้ผัดว่าเนี่ย
ครับผม
ผู้ทำเลิกได้นะยืม
ครับ
ผู้ว่าจะฆ่าให้พ่อน่ะนะผู้ว่าคนก็อยากว่าเลยปล่อยกับปล่อยโพดเลยร้อยตัวครบเหมือนว่าค่ะเพราะว่าได้ปล่อยร้อยตัวจักเถื่อ
จ้าปู
แม่ไม่คิดตัวนึงไหม
จ้าปล่อยแค่สิบ
พอปล่อยสองสามตัว
ปล่อยสองสามตัว
หาเรื่องหาราวได้คนแบบ ไม่ดีไม่ดีเนาะ
ครับผม
ร้ายตัวคือเป็นยังว่าคือพ่อกับว่าได้ว่าเลยคือว่าเขียนหนังสือให้หัดเขียนกันเลย ผู้ละคนเรียนบ่ถึงเนาะ เรียนบ่ถึงร้อยนะแม่เรื่อง
ครับ
ก็ต้องเรียนเขียนเลยแม่บอกก็เขียน80
ครับผม
80
ช่วงถึงหอดวันที่หนึ่งเนาะ
ครับ
80ขีดไว้ลืมขีดไว้แล้วก็
ครับ
81แล้วก็ขีดไว้ลืมขีด
81ปู
แล้วก็82ขีดไว้ลืมขีดไว้
82อาขีดแล้วปู
แล้วก็ 85ลืมขีดไว้
เอา 85โอ้
ขีดไว้ลืม
นิ่น ขีดแล้วครับ
ไม่แข็งแล้วมาพอบอกเลยร้ายตัว
โอ้ครับผม
มาร้ายบ่ลืมร้ายบ่
บอครับ
ฮอดร้อยบ่ลืม
บอครับมีสี่คู่ครับปู
เท่านั้นบ่โอ้มาขึ้นหน่อยจะเพิ่มสักหน่อยครับ
ครับ เอาละวะปู
เพิ่มอีกบ่ลืม
แล้วแต่ปูครับ
เอาแล้วบ่
ครับ
เอาแตะบุญบ่ลืมบ่เอาร่างน้ำบ่
เอาล่างก็เอาปู
เอาร่างบ่
ครับ
เอา16น้ำลืม
16บ่ปู
คือเลขหนึ่งกับเลขหกแล้วก็คือจวดเลขเริ่ม
เด็กหนึ่งเด็ก
ครับผมจวด
แล้วก็ขีดหนึ่งกับหาเริ่ม
1กับ5
เมื่อทั้งนี้แหม
ครับ
ว่าท่านหอดร้อยตัวรู้ไหม
10
เมื่อแค่นี้แล้วลืมแล้ว
ครับ
ครับ
เมื่อ ขั้นคออีกหลายๆก็มีแล้วเด้อ เมื่อหยังอีกว่ะ
แตงโมค่ะแอนดี้แตงโม
อันนี้ของอีรังแตงโมลูกโตเบอร์ ผ่านมาทั้งของอีรังแตงโมขอทำบุญน้ำเด้อแตงโมเด้อพระสงฆ์ทางบุญน้ำจะมาขับออกให้เพิ่นเฮ็ดตรงบักงานป่านนั้นเราถึงหอดคิ้วผู้ขาว่าค่ะ โอ้ใจร้อนเด้อลูกเด้อเอาตามที่พ่อขีดไว้นั้นเด้อลูกเด้อ
ครับผม
ให้มันให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคนให้ถูกหวยทุกคนนะลูกนะ
สาธุสาธุปู
เจริญเจริ ญสายบุญองค์ปู่ที่ประค้าพ่อปู่ตานะลูกเนาะ
จ้า อวยพรวันเกิด
Happy birthday to you Happy birthday to you ดูทีจี
อืม
อายุทีทีว่าฉันยืม
จ้าปู
Happy birthday Happy birthday Happy birthday ทีที ทีที
ดูสิ
เอามันลงถ่ายด้วยทีทีไหมเรื่อง
ครับ
มียิ้มใจเห็นกล้อง
ของอีร่างหนัง นาง อังคณานามสกุลการพันธ์หายมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ ขอให้เงินไหลมาขอให้ทองไหลมาอายุ44 ปีนะลูกเนาะเฮงๆแล้วก็รวยด้วยนะ
44
รับแล้วพอรับให้แล้วแล้วลูกเด้อหมดยังลูกหมดยัง
แล้วค่ะ
ฮะ
หมดแล้วครับปู
แล้วจ้ะ
ยังไม่หมดหรอ
แล้วน้ำมะพร้าว
มาก็ยังมาเหมือนตัวเราบอกเขาว่าได้กิน เรียกว่าออกก็เรียกคือว่าได้กินโอ้จะคืออีหยังดูโอ้กินรองข้อไว้ก่อนเนาะ อ้าว บาดนี้ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา กิจการงานเจริญก้าวหน้านะลูกนะ
ครับผม
ทุกผู้ทุกคนร่ำร่ำรวยๆ ลูก เจริญ เจริญ
สาธุ สาธุ สาธุ